บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาบริหารธุรกิจ นางสาวกมลชนกดวงจันทร์ นายกวีรักสกุล นางสาวกาญจนาถมณีเลิศ นายเกียรติศักดิ์สุดมี นายขจรศักดิ์จันทรมาศ นางสาวขวัญใจปานนิยม นายคีรติปานวิเชียร นางสาวจัญญารัตน์ชูเรือง นายจักราวุธพานุมาตร นางสาวจิราวัลย์พลิกเอียด นายจิราวุธทองดีเพ่ง นางสาวจุธามาศพงจีน นายเฉลิมพงษ์กาลานุสิทธิ์ นางสาวชมัยพรเจริญรูป นางสาวช่อพกากล้าปราบโจร นายซัมซูมะแซ นายสุไวรีสมาเล นางสาวถาปณีชาวเศรษฐกุล นางสาวธิติพันธ์ฤทธี นายณัฐพงษ์สมบูรณ์ นายดนุพลถาวรศรี นางสาวดวงกมลบุญเวศ นายเทพิทักษ์ด้วงเอียด นายธงชัยอินใหม่ นางสาวณัตตาจันเรืองฤทธิ์ นายบุญยกฤษชัยฤกษ์ นางสาวปิยรัตน์ชนูดหอม นางสาวปิยวรรณรักศรีทอง นายปิยวัฒน์รักเพชร นางสาวพัชรีเพชรศรีทอง นายพีรพงศ์ศรีเทพ นายภูเด่นแก้วพิบาล นางสาวภูสนาพรขวัญใจ นายมรวีดาโอ นายมานพมโนภัก นายมหมะเจหะ นายรุสลันตาเยะ นางสาวลีลาวดีจิตจำ นายวราวุธฤทธิวงศ์ นายวัชรพลชัยพจน์ นายสอนชัยบัวนุช นางสาวศรีประภาชูนุ่น นายสนิทยานพยม นางสาวสาครสุวรรณสัง นายสามารถขาวเกลี้ยง นายสายันบุญทองสัง นางสาวสุกัญญาเจริญขุน นางสาวสุนีหวังเจ๊สัน นางสาวสุดาวิมลเมือง นางสาวสุมาลีคำพุทธ นายสุรสิทธิ์ชูเกื้อ นางสาวสุรัตน์มอตะคุ นายอมรศักดิ์กาบ นางสาวอมรรัตน์ชนะคต นางสาวอรไทยรสทิพย์ นางสาวอรนุชละอุ่ม นางสาวอรพินชัยรัตน์ นางสาวอรสาจันการจร นางสาวอรัญญาทองนุ่น นายอัสมันอาแว นางสาวอำนวยโชคบุญชู นางสาวอิงออนเฉ่งไล่ นายอิบรอเหงมาแซ นายฮูเซฟีเดเละ